ในป่าใหญ่สีเขียวสดใส มีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อกระต่ายขาว ข้างๆมีเต่าทองเดินมาช้าๆ กระต่ายขาวมอง ดูเต่าทองแล้วหัวเราะเบาๆ เธอเดินช้าจัง จะไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย กระต่ายขาวเลยท้าเต่าทองวิ่งแข่งกัน เต่าทองพยักหน้าเบาๆ ได้สิ ฉันจะลองดู สัตว์ในป่าได้ยินเสียงก็พากันมาดู ทั้งนก ไก่ลิง และกวาง ต่างตื่นเต้น พวกเขาอยากรู้ว่าใครจะชนะ การแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายขาววิ่งปรู๊ดไปไกล ไม่เห็นแม้แต่เงาเต่าทอง เขาหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่าเต่าคงยังอยู่ข้างหลังอีกไกลแน่เลย เมื่อเห็นต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นอยู่ข้างทาง กระต่ายขาวจึงหยุดพักใต้ต้นไม้ ขอนอนแป๊บเดียว เต่าคงตามมาอีกนาน พูดจบก็หลับปุ๋ยในทันที แต่เต่าทองยังคงเดินต่อไปอย่างไม่หยุด ช้าๆแต่มั่นคง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตั้งใจ และไม่ยอมแพ้ ในที่สุดเต่าทองก็ค่อยๆเดินเข้าใกล้เส้นชัย เขายิ้มอย่างมีความสุข และก้าวข้ามเส้นชัยไปก่อนกระ ไม่นานกระต่ายขาวก็ตื่นขึ้น เขารีบลุกขึ้นวิ่งไปอย่างเร็ว แต่ก็สายไปแล้ว กระต่ายจ๋ามองเห็นเต่าทองยืนยิ้มอยู่ที่เส้นชัย เขาตกใจและพูดว่า หือ เต่าชนะไปแล้วเหรอเนี่ย หลังการแข่งขัน กระต่ายขาวเดินมาหาเต่าทอง เขายิ้มและยื่นมือออกไป เธอเก่งมากเลย ฉันขอโทษที่เคยล้อเธอนะ เต่าทองก็ยิ้มและจับมือกับกระต่ายขาว ขอบใจนะ เราเป็นเพื่อนกันได้เสมอ เหล่าสัตว์ในป่าพากันปรบมือ เม่นปรบมือ ลิงตีกลองใบไม้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพ กระต่ายขาวเรียนรู้แล้วว่า เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องขยันและไม่ประมาทด้วย ส่วนเต่าทองก็สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร